สวัสดีค่ะ ช่องยายติ๋มออส ชาแนลนะคะ นานมากเลยเนาะ ที่ไม่ได้ออกมา ก็ขอโทษแล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนาะ ที่ ติดตามคลิปล่าสุดของของยายติ๋มก็รู้ รู้แล้วเนาะว่า แฟนยายติ๋มเสียแล้ว คือตั้งแต่ ตอนที่ ยายติ๋มกลับมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ คือยายติ๋มก่อน ยายติ๋มไปไป holiday ไป holiday สามเดือนเนาะ เออไม่ใช่สามเดือนเดือนเดียว หกอาทิตย์ห้าอาทิตย์ ก็ ก่อนที่ยายติ๋มจะกลับมาก็ คุณลุงก็ล้ม เอาไปฝาก nursing home ไปฝากบ้าน คนดูแล คนแก่นะขนาดเป็นของเอกชนนะ เขาก็ ยังทำให้ให้คุณลุงล้มเนาะ แล้วก็ ยายติ๋มก็ไม่คิดว่า เพราะว่าคุณลุงก็ล้มอยู่ตลอดเนาะก็ไม่คิดว่า ล้มแล้วแกก็จะอยู่จะเดินไม่ได้เหมือนเหมือนครั้งนี้ แสดงว่าแกล้มล้มแรงจริงๆก็ล้มกระดูกกระดูกซี่โครงกระดูกสะโพกแกแตกอะและหมอเขาก็ฟิกให้นะแต่ทีนี้ความที่ว่ายังไงก็ไม่รู้แกก็แกก็เดินไม่ได้ นอนติดเตียงอยู่ ยายติ๋มก็ไม่คิดว่าการกลับมาของยายติ๋มจากเมืองไทยครั้งนี้ ยายติ๋มจะสูญเสียแฟน เพราะว่า ตอนอยู่บ้านเนี่ยแกก็ล้มอยู่ตลอดเนาะ แต่ล้มไม่ไม่หนัก เพราะยายติ๋มก็ดูแลแก แล้วก็ ดูแล แกก็นอนติดเตียงอยู่ประมาณสามเดือนเนาะ เออ ยายติ๋มก็ enjoy นะ enjoy ที่จะดูแลแกแล้วก็เพราะว่าแกเป็น เป็น สามีที่ดีมาก เนาะ ให้ยายติ๋มทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ ไม่คิด ว่าคือไม่คิดว่าแกป่วยครั้งนี้แกจะจากเราไป อืม เพราะว่า ปอดติดเชื้อ ความที่ว่าแกกิน ที่แกป่วยครั้งสุดท้ายเนี่ยปอดติดเชื้อ เพื่อแล้วแล้ว เอ่อ กินอาหารลงไปเนี่ย มันไม่ได้ไปลงที่กระเพาะมันไปไปที่ที่ปอด ยายติ๋มก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าการที่ว่าป้อนข้าวป้อนอะไรต่ออะไรเนี่ยยายติ๋มก็ให้แกกินเยอะแล้วเพราะว่าแกผอมมากเลยตอนหลังมาเนี่ยพอหลังจากที่ยายติ๋มกลับมาจากเมืองไทย เห็นเห็นคุณลุงนะยายติ๋มโหช็อกเลยแกผอมมาก ซึ่งแบบว่าพอแกป่วยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วอ่าเขาจะป้อนทีละนิดละนิดละนิดน่ะ แล้วก็แกก็กินน้อยกินน้อยแล้วแกก็ทำให้แกผอมเนาะ อ่า ทีเนี้ย ยายติ๋มก็อยากจะให้แกอ้วนขึ้นยายติ๋มก็ให้แกกินเยอะ แต่ปรากฏว่ากินเยอะแล้วเนี่ย พอกินเยอะแล้วเนี่ยแกก็ แล้วก็กินคำใหญ่เนาะก็ไปลงที่ปอดแก มันไม่ลงไปที่กระเพาะเพราะว่าแกเป็นในโรคไอ้จิมตอมสันด้วยอ่ะก็คือหมายถึงว่าสั่นสั่น เขาบอกอะหมอเขาบอกบางบางบางครั้งอ่ากระเพาะแกเนี่ยก็เปิดบางครั้งก็ไม่เปิด ยายติ๋มก็ เอ่อไม่คิดว่าแกป่วยครั้งนี้ตอนที่ล่าสุดเนี่ยนะก็คืออ่า แกหันใจไม่ออกเลยนะยายติ๋มก็โทรไปอ่า ไปที่โรงพยาบาลเขาก็เอารถโรงพยาบาลมารับ ยายติ๋มก็ไม่คิดว่า ป่วยครั้งนี้แกจะจากเราไปเพราะว่าแกก็ป่วยอยู่บ่อยๆแล้วไปหาไปโรงพยาบาลบ่อยๆ แต่ว่า ครั้งก่อนหน้านี้ไม่ใช่ เอ่อไม่ได้ป่วยเป็นในปอดติดเชื้อ และแกก็ป่วย ไปอยู่โรงพยาบาลประมาณ สิบวัน สิบวันแกก็จากยายติ๋ม แกอยู่โรงพยาบาลประมาณสิบวันนะฮะแล้วก็ เอ่อปล่อยตอนไปใหม่ๆหมอเขาก็บอกว่าเขาก็บอกแล้วนะว่าแกป่วย แกติดเชื้อมาก เขาถ่ายเขาเอ็กซเรย์ออกมาแล้วว่า อีด้านหนึ่งอะ คือ ถ้าเกิดว่า เขาก็บอกตั้งแต่ตอนแรกนะเนาะ ว่าถ้าเกิดว่าคนคนแก่ที่เนี่ยถ้าเป็นลักษณะนี้นะถ้าเขาไม่หาย รักษาแล้วไม่ดีขึ้นเขาก็จะปล่อยให้ไป ปล่อยให้ไปคือยังไงยายติ๋มก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะก็คือภาษาหมออะไรเงี้ยแต่ก็ต้องใช้ล่ามตลอดเวลา ก็คือ พอแกไม่ดีขึ้น ไม่ดีขึ้นนะฮะ แกเขาก็ให้มอร์ฟีนแกเพื่อแกจะได้หายใจได้ ให้มอร์ฟีนแกแล้วก็ เอ่อ พอแก เอ่ออาการเพราะว่าอาการช่วงช่วงหลังๆมาเนาะแกก็ไม่ดีขึ้นตอนแรกอะ เอ่อไปอยู่สักสามวันเนาะสามวันหรือสี่วันเนี่ย แกก็บอกแกหิวแกหิวข้าวแกบอกแกหิวข้าว หมอก็ลองให้แก อ่า กินข้าว แต่ปรากฏว่าพอกินข้าวไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้มันยิ่งอาการหนักแล้วก็ให้น้ำเกลือ ตลอดเวลาจนในช่วงที่แกกินอะไรไม่ได้นะฮะ แล้วก็ พอแกกิน เอาเอาไอ้นักวิชาการเลยนะนักโภชนาการที่เอามาป้อนแกนะป้อนทีละนิดละนิดละนิด แล้วก็ ปรากฏว่าพอ แกกินลงไป ก็อาการก็แย่ลงเพราะว่าหมอก็อยากจะทดสอบว่าแกจะกินได้ไหม ปรากฏว่าอาหารมันลงไปที่ปอด ไม่ได้ลงไปที่กระเพาะ แล้วก็ เขาก็บอกยายติ๋มว่า อาการเขา บางวันก็ดีขึ้นบางวันก็ไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยอืมวันวันวันไหนที่ดีขึ้นยายติ๋มก็ดีใจเนาะ ดีใจว่าเออแกจะได้กลับบ้านก็บอกกับแกว่าเออ เราจะต้องกลับบ้านนะกลับบ้านเหมือนทุกครั้งที่เรามาหาหมอมาโรงพยาบาลอะไรเงี้ย แล้วแกก็ ไม่ดีขึ้นเนาะ พอไม่ดีขึ้นหมอเขาก็ให้ ให้มอร์ฟีนแก มอร์ฟีนเพื่อแกจะได้ เอ่อ เพราะว่าเหมือนเสลดมันติดคอก็ อะไรเงี้ย ก็ เพื่อแกจะได้หายใจได้ แล้วแกแล้วก็เขาก็ต้องให้ไอ อะไรนะ ให้ออกซิเจนทางจมูกตลอดเวลานะ ซึ่ง วันไหนแกดีขึ้นยายติ๋มก็ดีใจพอวันไหนแกแย่ยายติ๋มก็เศร้าอืม พอคนเรานะ เอ่อ ตอนที่ เรา ตอนที่แกไม่สบายเนี่ยเวลาแกทรมานหรืออะไรต่ออะไรเงี้ย อืมแกบอกแกอยากจะไปอะไรเงี้ย เออยายติ๋มก็คิดว่าเออคงทำใจได้เนาะคงแบบว่าเออแกไปแกจะได้ไม่ทรมาน แต่พอแกจะไปจริงๆโห บอกได้เลยนะ ว่ายายติ๋ม ตอนที่ ตอนที่แกไปใหม่ๆเนี่ย ยายติ๋ม เข้าใจแม่เลย แม่เนี่ยตอนที่พ่อเสีย แม่เนี่ยเหมือนคนเป็นบ้าอยู่ สามสี่ ปี แต่ยายติ๋มก็ ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะดีขึ้นแต่ก็ยังคิดถึงคิดถึงแก เอ่อก็ยังคุยกับแกเนี่ยก็เลยไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำคลิปไม่มีกระจิตกระใจที่จะโพสต์จะอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะว่า ผู้หญิงเราเนาะ ถ้า เอ่อ สามีคนแรกเราหย่ากันเนาะมันก็ได้ไปด้วยความ เอ่อ ความรู้สึกไม่ดีเนาะแต่พอเรามาเจอ อ่า คุณลุงเนี่ย ตอนแรกก็ไม่ได้รักแกนะคิดว่าไม่ได้รักแกนะ ตอนที่แต่งงานกับแกตอนแรกๆก็คิดว่าไม่ได้รักแกเนาะแต่ว่าเออ เพื่อไอ สิ่งที่แก จะให้เราจะให้เราเนี่ยพูดก็พูดเลยตอนแรกๆนะ อืมก็ถามแกหมดว่าเออบ้านเธอมี ใช่บ้านเธอไหมมีเงินอะไรถ้ายายติ๋มถามหมด ก็ความที่คนเราอ่ะความที่ไม่รักอ่ะก็สามารถที่จะกล้าพูดได้ ก็เป็นสิ่งที่แต่พอความอยู่ไปอยู่ไปเนี่ยนะ ความดีของแก ก็เลย รักแกเนาะรักแล้วก็ ปฏิบัติกับแก ตอนแรก ยายติ๋มทำออกไปทำงานนะออกไปทำงานแล้วก็ซึ่งยายติ๋มเป็นเป็นช่าง ช่างเสื้อเนาะเป็นช่างใหญ่ที่ที่ ไม่ได้ใหญ่หรอกก็คือเป็นช่างที่ ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีไม่มากไงมันมีอ่า manager กับยายติ๋มแค่นั้นแหละตอนนั้นซึ่งลาออกเป็นปี เขาไม่มีคนแทนก็ไม่ได้ออกมา จนอ่าล่าล่าสุด คุณลุนล้มล้มอีก เลยจำเป็น ต้องลาออกเนาะ ลาออก ลาเป็นปีนะกว่าจะลาออก ก็ มาดูแลแก แต่ว่าการที่ทำงานกับยายติ๋มมาดูแลแกเนี่ยเงินมันแตกต่างอยู่แล้วเพราะยายติ๋มทำงานได้ มันได้มากกว่าแต่เราไม่มีช้อย เพราะว่าแกบอกว่าแกไม่อยากจะไปอยู่บ้าน nursing home บ้านพักคนชรา ยายติ๋มก็ออกมาดูออกงานมาดูแลแก ประมาณ สี่ปีได้เนาะสี่ปี ออกมาก็ทำงานเพราะยายติ๋มก็มาอยู่ที่นี่สิบกว่าปีเองไม่ได้ไม่ได้นานเนาะ แล้วก็ แต่งงานปีหนึ่งกว่าปีหนึ่งกว่าแกจะออกให้ออกไปทำงานก็ปีหนึ่งเนาะ แล้วก็ เอ่อไปทำงานอยู่หกปี แล้วก็ ออฟไปแล้วก็ลาออกไปประมาณสี่ปีดูแลแกประมาณสี่ปีกว่า แกก็เสีย แล้วก็ ทำใจไม่ได้เนาะตอนตอนที่แรกๆเนี่ยโอ้โหยายติ๋มแบบ ก็เลยแบบว่าไปนั่งอยู่ที่ทำงานน่ะที่ทำงานเก่าอยู่ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านยายติ๋มขับรถไปสิบกว่านาที สิบนาทีอ่ะ กว่ามันจะมืดกว่ามันจะอะไรนะตอนแรกๆนะเออนั่งมือนั่งน้ำตาไหลตลอดอืม ก็ที่ทำงานก็เลยเออมาทำงานนะมาทำมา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 ทำงานจะได้มีเพื่อนคุยจะได้คุยกับลูกค้าอะไรต่ออะไรเพราะว่ายายติ๋มเคยทำอยู่ที่นี่ ก็รู้ว่าเออจะต้องทำยังไงการ service ลูกค้าก็ทำได้ไง ก็เลยกลับไปทำงานก็ก็ก็ดีขึ้น อืม แต่ว่า เออ ยังยังยัง ใหม่อยู่เนาะนี่ก็ประมาณสองสองเดือนกว่าๆเนาะยายติ๋มก็ยังยังคิดถึงแกถ้าเวลาอยู่บ้านเนี่ยยายติ๋มก็ต้องทำนู่นทำนี่เพื่อไม่ให้ว่าง แล้วลูกก็ซื้อทีวีมาให้ใหม่ อ่าข้างนอกเออแม่จะได้ไม่มีกิจกรรมเออจะได้ไม่สมองจะได้ไม่ไม่ว่างถ้าว่างก็คิดถึงแกเนาะ เอออยู่บ้านก็นู่นนี่นั่น นี่ก็ เออแกก็ไปก็ ก็ยังคิดถึงแกนะก็ ทุกวันเสาร์ก็จะเอาดอกไม้ไปให้แก อยู่มันอยู่ตรงข้ามตรงเอาแกไปฝังไว้ตรงข้ามกับ ที่ทำงานของยายติ๋มแหละนี่ก็รอยายติ๋มอรอเอกสารให้ทนายทำเรื่องโอนบ้านเรื่องอะไรเป็นชื่อ ของเราคนเดียวแล้วก็จะเดี๋ยวก็จะกลับไปอยู่กับแม่สัก พักหนึ่ง จนเอ่อ ก็อธิษฐานไว้แต่ก็คงจะเขาก็คงจะจัดสรรนะเพราะยายติ๋มยายติ๋มอธิษฐานว่าอยากจะดูแลแม่ ด้วยตัวของยายติ๋มเอง ไม่ใช่ให้เงินอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ยายติ๋มตอนนี้ก็ยายติ๋มก็จ้างคนดูแลแม่แล้วก็ให้น้องดูแล แต่เรื่องการเงินการอะไรยายติ๋มก็รับผิดชอบหมดเนาะแต่ว่ามันก็ ไม่พอเพราะว่ายายติ๋มอยากจะดูแลแม่ถ้าทำมากก็คงจัดสรรแล้วแหละ นี่รอเอกสารนี่ก็เดี๋ยวอีกประมาณเดือนยายติ๋มก็จะ อ่า ก็คงจะเสร็จเนาะยายติ๋มก็จะ ลงไปอยู่กับแม่นานหน่อย เนี่ย นี่พอยาย